อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับเฮ้ยเฮ้ยพี่เอ ดับเครื่อง โอ้ยโอ้ตายแล้วดับสิ <laughs> โอ้ยเลยไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยแล้วจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
สวัสดีนะครับผม
เสียหน้าแย่เลย <laughs> เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป หมดกันเลยพี่เอ โชว์อยู่ดีๆเมื่อกี้นี่ ยกทั้งขุบทั้งรถซะนะ
จบรายการ
จบข่าวนะครับพี่เอไม่มีอีกแล้ว <laughs> ความทางโน้นทางโน้น <laughs> ผิดทางแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่รู้จะคว่ำ <laughs> โอ้
พอแล้วมั้ง
เออ
มันจะพัง
เอาอีกสักรอบพี่เอ เกือบตามทันนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ สองช่วงรถนะครับผม เอาปล่อยตัวมาแล้วในรอบที่สองนะครับผม ตอนนี้ช่างนันดีเซล อยู่ในรูฝั่งซ้ายของผมนะขึ้นนำอยู่นะครับ ชัดเจน โอ้แรงจริงนะหัวโมงพี่เอเก็บไม่ลงกวาดไม่ลงเลยนะครับ โอ้โห โดนไปหลายช่วงรถเลย ดีใจนะครับช่างนั้นดีใจจะยกล้อเล่นหรือเปล่า ยกล้อหน่อย <laughs> ยกเลย ยกเลย
พอแล้วเดี๋ยวข้อโคตร
ก็ถือว่ายังไม่มี โอ้ <laughs> กะว่าจะแถวนี้ก็ยังแรงอยู่นะสำหรับพี่เอ ช่างนั้นดีใจนะครับยกล้อเล่นเอาอีกแล้วยกมาแล้วโอ้โห ดับเครื่องไว้ ดีใจนะครับยกล้อเล่นสักครู่ <laughs> รถมาจากพี่แดงดีเซลนะครับช่างแดง ยกหน่อยยกหน่อย ได้ ยกมาแล้ว นี่ <laughs> ลากยาวเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็สีสัน บรรยากาศในร่วมงานนะครับ เรียบร้อยอีกแล้วโอ้โห เอาจนได้นะครับรอบที่สอง <laughs> โอ้ ขุบบินนะครับขุบบินในรถ <laughs> บินยันขุบนะครับ แล้วทำไงดีตอนนี้เนี่ย
ได้พอ ล้างรถนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง
หงายเก๋งเลย <laughs> นกบินนะครับ
มันจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โหดูดเลยอ่ะ นี่นะครับผลงาน โอ้โหน้ำมัน ออกไอดีเหรอ
อันนี้ เดี๋ยวนะขัดคุบยกอย่างนั้นยกคุบตามมา
อาการหนักนะครับ โอ้โห
เอานะปล่อยนะ
เอาเลย
เอานะ
โอ้ออกตรงนี้ไม่เป็นไร
ดึงพี่ดึงพี่
เข้าไอดีหรือเปล่า เข้าไอดีเนี่ย
โอเค
น้ำเข้าไอดีเนี่ย
เข้าป่ะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าดับก่อน
เหรอ
ทางนั้นดับก่อน
ก็ต้องเปิดไอดีออกดิ
จะเปิดทำไม
มันแม่เนี่ย
ไม่เข้า
น้ำไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้า
ติดปะเนี่ย
ได้ปกติ
เหรอ
ไอ้นี่มันออกมาจากรูระบาย
โอ้ไม่เป็นไรความได้อีกรอบ วันนี้รอบที่สองแล้วนะครับ
มัน
มันดีใจเพลินไปหน่อย
ตรงนี้ดีนะ
ครับโชคดีครับผมนี่ทีมงานจาก โพธิ์ทะเลนะครับพี่บัณฑิตนะครับขอบคุณมากนะที่มาร่วมเติมสีสันในวันนี้นะครับ เอาไงดีล่ะ
ติดเครื่องเข้าไปได้เลย
อ่ะติด นี่นะครับสายพานจระเข้
โอ้เปิดบ้าน
แน่นอนเลยไม่มียืดเลยนะครับ โรงงานแรก
จะไปต่ออีกอ่ะ
เดี๋ยวเอาปั๊มผมล้างตรงนี้เลย ไม่ต้องเพื่อน ผมปั๊มมาล้าง
ล้าง
ล้างตรงนี้ได้เลย
โอ้ตัวร้อนเผาเลยว่ะ
ตัวร้อนเลยเหรอ
มันก็ร้อนดิ
ก็ลองกันกี่เที่ยวเลยคันเนี้ย
<laughs> ความรอบที่สองนะครับ เก็บช็อตเด็ดนะครับในช็อตในคลิปนี้นะครับ เอาเฉพาะรถล้ม
เก็บเฉพาะรถล้มดูหน้าคนขับซะก่อน เห็นไหม
ดูหน้าคนขับดีดูช่างนันเนี่ย
ตะคริวจะกินเลยมีคนพลาดนี่ไม่มีคนพลาดเลย
<laughs>
ไป
ขออีกรอบหนึ่ง
ลองกันสองคันเลย
โอ้น้ำเข้าท่ออ่ะไปได้นะครับผม ล้อมันเอียงหรือเปล่า มันเลย คงไม่ถนัดนะเพราะว่าล้อมันล้มแล้วใบมันเฉียง
นั่งไปเลย
ไปโลดไปโลด
ยังไงก็เพื่อน
ไปเลยเดี๋ยวเดินมัน จะถ่ายคลิป ล้มบ่อยมาก
ผมขับอยู่นู่นเลย
เอาอีกเอาอีก โอ้ โอ้ โอ้โอ้ มันมาก <laughs> ขึ้นเลยหรือเปล่า โอเคขึ้นเลย โอเคเนาะดีใจเพลินไปหน่อยนะครับผม ล้มเลยคว่ำสองรอบนะครับทั้งพีเอแล้วก็ ช่างนั้นนะครับรถพีเอหัวม่วงล้ม คว่ำนั่นแหละคว่ำสองครั้งนะครับ เรียบร้อยเลย ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ยังไม่จบ